ทุกคนดูนะครับ ถ้าคุณเป็นครีเอเตอร์มืออาชีพ คุณจะไม่ตอบคอมเมนต์แบบนี้ แบบเนี้ยเนี่ยหาเรื่องตายนี่ <laughs> หาเรื่องให้เขาจำกัดตัวเองนะพี่นะ ถ้ามีสัก1,000 คนน่ะ ในนี้32 ความคิดเห็นเป็นของพี่ประมาณ15คือพี่ตอบทุกคนเลยอะ่ะ แล้วถ้าเกิดว่าคลิปเนี้ย มีคนดูสักประมาณ100 คน แล้วพี่ไปตอบตึ้ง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 แบบเนี้ย สิ่งที่พี่จะเจอก็คือ ทำแบบถี่ๆเห็นไหมพี่ขอบคุณค่ะนะเนี่ยขอบคุณค่ะอีกแล้วเห็นไหม ขอบคุณค่ะอีกแล้วเห็นไหมอันนี้แหละที่โดนแบบว่าไลค์ไม่ได้คอมเมนต์ไม่ได้เนี่ยผมคิดว่าพี่น่าจะเคยนะ ถ้าพี่ยังไม่เคยพี่เลิกทำพฤติกรรมนี้นะครับ เพราะถ้าโดนว่ากดไลค์ไม่ได้กดคอมเมนต์เพื่อนไม่ได้นั่นแหละคือโดนจำกัดพอโดนจำกัดเสร็จแล้วยอดวิวที่เคยมีก็จะเริ่มหาย อันนี้ผมเห็นหลายคนนะมาตอบทุกคอมเมนต์เนี่ยผมว่าล่วงแล้วมั้งเนี่ยห้ามคอมเมนต์1 ชั่วโมงบ้าง1 วันบ้าง อันนี้คือยังไม่เข้าใจเรื่องความถี่ของ Facebook